เรื่องเล่าประวัติและที่มาของการนับศักราชไทย หนังสือไทยโบราณทั้งหลายเช่น หนังสือพงศาวดาร ประกาศกฎหมายเก่าหรือตำราต่างๆ มักลงศักราชไว้ต่างๆกัน สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น เมื่อจะลงศักราชบอกเวลาเป็นปี นิยมใช้จุลศักราช หนังสือที่ตีพิมพ์ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด หรือในตอนกลางรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เช่น หนังสือราชการ ตำรา และแบบเรียน ใช้รัตนโกสินทร์ศกแทนจุลศักราชทั้งสิ้น แต่การลงศักราชเป็นรัตนโกสินทร์ศกนั้น กระทำอยู่ได้ไม่นานนัก เพราะปรากฏว่าตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า เป็นต้นมา หนังสือราชการและสิ่งพิมพ์ต่างๆ หันมาใช้พุทธศักราชแทนรัตนโกสินทร์ศกตราบจนทุกวันนี้ ประโยชน์ของการเปรียบเทียบศักราชเป็นสิ่งควรจำสำหรับใช้ประโยชน์ในการศึกษาค้นคว้าตำราเก่า ศักราชเท่าที่ปรากฏในหนังสือไทยโบราณมีด้วยกันห้าชนิดคือ หนึ่ง มหาศักราช สอง จุลศักราช สาม ศักราชจุฬามณีหรือศักราชกฎหมาย สี่ รัตนโกสินทร์ศก ห้า พุทธศักราช มหาศักราชมีกำหนดแรกบัญญัตินับแต่วันพระพุทธเจ้านิพพานแล้ว หกร้อยยี่สิบเอ็ด ปี เป็นศักราชที่แพร่หลายเข้ามาใช้ในเมืองไทยก่อนศักราชอื่น ประมาณว่าตั้งแต่เริ่มมีการจารึกหนังสือไทยใช้มหาศักราชเป็นส่วนใหญ่ จุลศักราช เป็นศักราชที่ตั้งขึ้นและใช้ในเมืองพม่ามาแต่ก่อน ต่อมาได้แพร่หลายเข้ามาใช้ในราชการตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาในแผ่นดินสมเด็จพระมหาธรรมราชา สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง ถึง สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ซึ่งขณะนั้นกรุงศรีอยุธยาติดต่อเกี่ยวกับเมืองหงสาวดี ในฐานะเป็นเมืองประเทศราชอยู่ถึง สิบห้า ปี เนื่องจากเสียกรุงแก่พม่าครั้งแรก ความเป็นมาของจุลศักราชมีว่า สังฆราชบุตุโสระหัน เมื่อสึกจากสมณเพศ ได้ชิงราชสมบัติเป็นกษัตริย์ลำดับที่ สิบเก้า ในราชวงศ์สมุทรฤทธิ์ในประเทศพุกาม ได้บัญญัติจุลศักราชขึ้นเมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง กำหนดแรกบัญญัติตั้งแต่วันพระพุทธเจ้านิพพานไปแล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ปี และต่อมาก็เลิกใช้เนื่องจากในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อจุลศักราช หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ได้มีประกาศให้ใช้วันอย่างใหม่ว่า มีพระบรมราชโองการดำรัสเหนือเกล้าเหนือกระหม่อมสั่งว่า ด้วยทรงพระราชดำริถึงวิธีนับวันเดือนที่ใช้กันอยู่ในสยามมณฑลและที่ใช้ในประเทศน้อยใหญ่เป็นอันมากในโลกนี้เป็นวิธีต่างกันอยู่มากคือกล่าวโดยย่อก็เป็นวิธีใช้ตามจันทรคติอย่างหนึ่งและสุริยคติอย่างหนึ่งจึงทรงพระราชดำริว่าวิธีนับวันเดือนปีอย่างดีที่สุดนั้นควรจะประกอบด้วยเหตุอันควรสามประการคือ หนึ่ง ให้ถูกต้องใกล้ชิดกับฤดูกาล สอง ให้มีประมาณอันเสมอไม่มากไม่น้อยไปกว่ากันนักกับ สาม ให้คนทั้งปวงรู้ง่ายทั่วไปดีกว่าอย่างอื่น ทั้งสามประการนี้จึงจะสมควรที่จะใช้ในประชุมชนทั้งปวง ผลการประกาศฉบับนี้ศักราชที่เคยใช้มาก่อนทั้งมวลเป็นอันงดใช้และให้ใช้รัตนโกสินทร์ศกเว้นแต่ในทางพระพุทธศาสนาคงใช้พุทธศักราชเท่านั้น รัตนโกสินทร์ศกเป็นศักราชที่ใช้สมัยรัตนโกสินทร์กำหนดแรกบัญญัติตั้งแต่ปีที่ตั้งกรุงเทพพระมหานครเป็นทางราชการคือในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นรัตนโกสินทร์ศกหนึ่งก็คือปีพุทธศักราชล่วงมาแล้ว สองพันสามร้อยยี่สิบสี่ ปีแต่รัตนโกสินทร์ศกใช้กันอยู่ไม่นานนักก็เป็นอันเลิกใช้ในรศหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเป็นต้นมา สิ่งพิมพ์ต่างๆและหนังสือราชการก็หันมาลงศักราชเป็นพุทธศักราชในมาตรฐานเดียวกัน พุทธศักราชซึ่งทางราชการไทยใช้กันอยู่ทุกวันนี้มีคติตั้งแต่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปรินิพพานโดยไทยถือตามมติของลังกาคือถือว่าทรงปรินิพพาน ห้าร้อยสี่สิบสาม ปีก่อนคริสต์ศักราชแม้ว่าเราจะใช้พุทธศักราชกันมานานแล้วแต่ทางราชการเพิ่งจะบังคับใช้ในแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวตามประกาศลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ รัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ความว่าทรงพระราชดำริว่าพระพุทธศักราชนั้นได้เคยใช้ในราชการทั่วไปถ้าจะให้ใช้พระพุทธศักราชแทนปีรัตนโกสินทร์ศกแล้วก็จะเป็นการสะดวกแก่การอดีตในพงศาวดารของกรุงสยามมากยิ่งขึ้นจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ใช้พระพุทธศักราชในราชการทั้งปวงทั่วไป หลังประกาศฉบับนี้หนังสือไทยทุกประเภทจึงลงศักราชเป็นพุทธศักราชมาจนทุกวันนี้ ศักราชจุฬามณีเป็นคำระบุศักราชที่พบในตำราหนังสือไทยเก่าๆยังไม่มีผู้ใดสืบหลักฐานที่มาได้เพียงแต่สอบได้ความว่าถ้าปรากฏศักราชชนิดนี้ในบานแผนกกฎหมายต้องใช้เกณฑ์เลข สองร้อยห้าสิบแปด ลบผลลัพธ์เป็นจุลศักราช คริสตศักราช เป็นศักราชที่มีต้นกำเนิดและใช้ในหนังสือต่างประเทศ หนังสือไทยโบราณทุกสมัยก่อนๆไม่ปรากฏว่าได้เคยใช้ศักราชแบบนี้เลย เกณฑ์ตัวเลขสำหรับการเปรียบเทียบศักราชเพื่อเป็นพุทธศักราช หนึ่ง ถ้าพบว่าเป็นมหาศักราชให้เอา หกร้อยยี่สิบเอ็ด บวก สอง ถ้าพบว่าเป็นจุลศักราชให้เอา หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด บวก สาม ถ้าพบว่าเป็นศักราชรัตนโกสินทร์ให้เอา สองพันสามร้อยยี่สิบสี่ บวก สี่ ถ้าพบว่าเป็นศักราชจุฬามณีหรือศักราชกฎหมายให้เอา สองร้อยห้าสิบแปด ลบ ผลลัพธ์เป็นจุลศักราชแล้วจึงเปลี่ยนจุลศักราชเป็นพุทธศักราช ห้า ถ้าพบว่าเป็นคริสตศักราชให้เอา ห้าร้อยสี่สิบสาม บวก